สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องเป็น ช่วงเนี่ยเป็นบรรยากาศของลูกๆเต้าๆครับที่บ้านซ้อมเต้นครับแต่ว่าฝนตกครับ อีก ตามคำคอมเมนต์ครับตามที่พี่น้องกันนะครับ หนึ่งเดียวครับ สิว่าใหม่กับโมแมนสิว่าเก่ากับโมแมนพี่น้องพอดีกำกึ่ง พอบ่าวตุ้ยเพิ่งเห็นนั่ง ปีแรกปีไกลครับแต่ได้ยินข่าวว่านั่งเคยมาสาวหน่อยอยู่ครับเคยอยู่สาวหน่อยอยู่เป็นไผอะไรครับนอกจากนี่ครับถามเบิ้งได้ครับผู้ใด แถมแถมแถม จ้าเอ๋
แทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีดาอีดาซื้ออย่างเนาะ
สวัสดีจ้า ชื่อหญิงลี่จ้า
นะนี่ครับน้องหญิงลี่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจำได้พี่น้องสิเคยเห็นปรากฏช่องพระเอกเข็มเนาะ
ฮะ
พระเอกเข็มเคยมาถ่ายเนาะ แล้วก็หลายๆช่อง นี่ครับหญิงลีหญิงลี่หญิงหยางกระซังเฮ้ยมาปีนี้คือสวยเถอะวะ
วิแอบไปเฮ็ดตาใหม่
เพื่อน หญิงหนึ่งเดียวครับสมัยแตะกอนปีไกลนี่ครับ หญิงลีนี่เป็นคนจังหวัดอย่างอีหล่ะ
อุบลจ้า
อุบลราชธานีบอกได้ว่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ค่ะ อายุ32 ปีค่ะ
ฮะ
32แล้วค่ะ
เอานึกว่า25 26ต้นๆนั่นเนี่ย เอาเท่าในตัวเนี่ย โอ้แมน
เอาละจ้า
นี่ครับหญิงลีนะครับเนาะ
เฒ่าตาอยู่แต่ว่ายังน่ารักอยู่เด้
นี่ครับเนี่ยเบื่อบางนี่แหละ หญิงลี คือว่าเคยแตะกอนนี่ก่อนที่มาปีกายนี่เคยมาอยู่สาวหน่อยแมันบ่ เมื่อปีไหน จำได้บ่ประมาณ
4 ปีหลัง 4 ปีหลังจ้ะ
ก่อนโควิดอีกก่อนนั้นอีก
ก่อนนั้นอีก
ก่อนสาวหน่อยสิบูมอีก ก่อนที่ว่าบอสที่ม่านบ่ หรือว่าจังหวะบอสมาพอดี
มาพอดี
บอสมาพอดีเลยเหรอกำลังจะเริ่มใช่ไหม อ๋อเขาเคยอยู่มาก่อน
อยู่สีใดก่อหวานที่ว่าเขาใส่ประตูโค้งอ่ะเนาะ4 ปีที่แล้วได้เนาะ เนาะพี่หวาน
บานนี้ครับ แล้วออกไปใส่ช่วงหนึ่ง
ออกไปทำงานโรงงานแล้วก็ออกไปขายส้มตำค่ะ
เออ
ขายส้มตำ1 ปีแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกร้านหนึ่ง1 ปี
โอ้ยเอสุยางตัวเนี่ย
แล้วก็ ใช่ค่ะออกมาทำงาน organize
พ่วน
จบจาก organize แล้วก็มาอยู่สาวน้อยอีกค่ะ
เอสุยางเลยแต่ไม่เห็นเพิ่นล่าสุดปีกายเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถามก่อนแต่ก่อนตะกี้นี่หูจักอ่านตอนก่อนที่มาอยู่สาวหน่อยเนี่ยคือได้มาอยู่เอ๊ะแต่ไหนเคยหูจักหรือเคยหยังบ่ แต่ก่อนเนี่ย
บ่เคยหูจักแต่ว่าหูจักพี่คนชื่อเลคนที่อยู่หนองคาย
เออ เออ
พอดีว่างงานก็เลยถามพี่เขาพี่ก็เลยว่ามาเต้นได้ก็เลยมาเต้น
เออ เออ แม่นบ่ เขาใจเขามีพื้นฐานมาก่อนบ่
ไม่เคยค่ะหนูไม่เคยเต้นเลยค่ะ
ก่อนสิมาเต้นนั่นเมื่อ30 ปีเขาบ่เคยมีเลยบ่
ไม่ค่ะ
แต่ย้อนว่าเอื้อยเพิ่นส่วน
แมว เคยเต้นแต่หนาฮานบ่เคยเต้นที่อย่าง
บ่ อีหลีเนี่ย เออถามเนี่ยความอยากไงเมื่อ4-5 ปีที่แล้วนี่เป็นจังไหนครับแต่ก่อนฝึกอยู่ไส
คะ
แต่ก่อนซ้อมเต้นที่ไหน
หนูไม่ได้มาซ้อมพี่เขาไอ้วงออกงานไปประมาณ2 เดือนค่อยเข้ามา
เออ
มาไหลเอาจ้ะ
เมื่อไหร่เอาจับจูด
เต้นเต้นไปเต้นมาก็ได้เองก็ยังคิดอยู่ดิเอ้าเต้นได้ยามใดวะหนูก็ว่าที่ล่ะ
ยากง่ายยากบ่
ไม่ยาก
บ่เคยแล้วครู่ให้บ่ สมัยนั้น
ไม่ค่อยถือให้ค่ะ
โอ้ บ่ค่อยถึงให้ปานนั้นบ่แต่งานสมัยนั้นหลายซ้ำซุมื้อนี่บ่ตอนนั้นช่วงนั้น
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เฮาก็บ่ถือว่ากับซ้ำซุมื้อนี่บ่ สาวน้อยเฮานี่
จะว่าจั่งใดดีอะ
ก็บ่น้อยบ่หลาย
แม่นค่ะ
แล้วช่วงนั้นแดนเซอร์เฮาประมาณจักคนจำได้บ่ คิดประมาณจักคน
ก็ไม่เยอะก็เหมือนปีที่แล้วก็เหมือนฤดูกาล
ล้มแหลมบางเทื่อก็หลายแน่น้อยแน่บ่
แม่นค่ะ ก็มีออกไปแน่ คนสู้ชีวิตก็ได้ไปต่อไม่สู้ชีวิตก็ไม่ได้ไปต่อ
เออ เว้าดีเว้ย
เอาอีหลีตัวเนาะ
พี่น้องครับนี่เพิ่นเขินกล้องนะครับนี่ขนาดเขินนั่นเนี่ย อันนี้บ่แม่นล่างสองนะครับเนี่ย
เอา <laughs> หนูจะบอกว่ามาอยู่นี่นะมันคือโรงเรียนฝึกความอดทนค่ะ
เออ แม่นบ่
ใช่ค่ะ
อันตอนช่วงเขามาอยู่ช่วงหนึ่งเคยแบบเคยลำบากอุปสรรคบ่ท้อบ่แบบมันยากบ่การเป็นแดนเซอร์เนี่ยอะ บอกรุ่นหลังบอกน้องๆรุ่นหลังหรือบางทีบางอย่างมันตัวไหนอันช่วงไหนที่มันยากที่สุดนะช่วงเดือนไหนช่วงประมาณยามไหน
สำหรับหนูไม่ยากนะ หนูบอกบ่ถึงแหมหนู สำหรับหนูมันบ่ยากแหม
แม่นแล้วเจ้าของบ่เพื่อนแนะนำเด็กๆแหม
แม่นค่ะ เด็กน้อยบ่
เด็กรุ่นหลัง รุ่นหลังเพื่อน
จักสิบอกว่าจั่งใด
หรือว่าคือให้มันม่วนบ่
แม่นค่ะ คือจั่งเรามาอยู่เราแบบว่าแต่ละมื้อไปฮอดงานน่ะเราจะพ้อหยังแหน่
เออ เออ
เราจะพ้อแบบว่ามีหม้องอยู่หม้องนอนบ่จั่งซี้แหมค่ะแต่ละมื้อ
เออ เออ
แต่หนูก็บอกบ่ถูกแต่หนูก็อยู่ได้เนาะ
แมนเอา
แต่ว่าคนอื่นไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ไหม
แล้วหลังจากที่มาอยู่ได้ปีแรกผ่านไปปีสองก็อยู่แม่นบ่ เริ่มมาซ้อมเต้นกับเขาเจ้าบ่เดี๋ยวมาซ้อมกับเขาเจ้าบ่บัดนี้
ก็มีฤดูกาลที่แล้วมาซ้อม
ก็เพิ่งที่เหลือน่ะ
แต่หนูหายไปเลย4 ปีน่ะ
เห็นก็เพิ่งเห็นมา
แม่นค่ะ
เพิ่งเห็นปีกายนี่ล่าสุดเนาะ ปั๊บโอเค บ่คิดว่าฝันพี่น้องเอาไปมาบ้านหน้าที่โอเค มาปีนี้เนี่ยเป็นจังไดอะ บอกให้ฟังแหน่ ความ
เป็นยังไง
เด็กใหม่หลายมันบ่หลายมากหลายมากเยอะมากๆมันบ่
โอเค
อันเก่า
โอเควะ
เขาเหลือประมาณบ่หลายเนาะ ส่วนมากน่ะอยู่ข้างหน้าที่เหลือมีแต่ใหม่หมดแม่นบ่
ใช่ค่ะ
คิดไว้บ่ว่าเป็นจังไดว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าโอ้ยสิเป็นตา ง่ายเป็นตาโอเคบ่เป็นตามันคือสิยากแท้เป็นตาจับจูดยากบ่
น้องที่มาใหม่เหรอพี่
เออคิดได้คิดไว้บ่ตอนแรกๆโอ้สิเป็นทรงคือบ่เนาะนะ
บางคนก็ดูสู้ บางคนก็
เออ
บ่นเหนื่อย
แมนธรรมดา
บ่ทันได้ออกงานก็แต่ว่าเมื่อยซ้อมเต้นมันก็ต้องเมื่อยอยู่แล้ว
ต้องให้กำลังใจธรรมดาเด็กมันบ่เคย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ จั่งใดล่ะ
<coughs> เขาเป็นรุ่นพี่ตัว ซ้ำแม่เขา
เอารุ่นพี่
ซ้ำแม่เขาแหละบางทีต้องให้เขาเอิ้นแม่ไปแล้วก็ต้องแนะนำลูกๆเต้าๆเด็กๆตัวแต่ฮะ แต่ยอมรับเด้อแดนชุดนี้นะอันนี้บ่ได้อวยเด้อหญิงคิดว่าน้องเขาเร็วบ่ เร็วมากเนาะ
เร็วเร็วเต้นเก่งมาก
ไม่ ค่อยได้ยินครูด่าเหมือนปีที่แล้วเลยอย่างพวกเองเลยอีหลีนี่
<chuckles> ไม่เด็กมารอบนี้เขาตั้งใจมากนะพี่ตั้งใจบักหลายเลยล่ะ
อืม เนาะแม่นบ่ อืม
เห็นน้องๆตั้งใจแบบว่า ดีใจเด็กน้อยมารอบนี้แบบว่า
เต็มเลยเนาะ
เก่งเก่งเต้นเก่งขนาดคนไม่เคยเต้นก็ยังเต้นเก่งเพราะว่าน้องเขาตั้งใจ
เป๊ะเวอร์ นานเนาะ ความตั้งใจเนาะ
แม่นยังยืนเบิ่งยังก็ยิ้ม
<coughs> แม่น
มารอบนี้เด็กน้อยตั้งใจบักคักเลยค่ะ
ก็เบิ่งลูกๆหลานๆไทยอุบลนำกันแน่นั่น
ใครน้อง
ไอ้ยกไอ้ต้นหลิวนั่นเด้
ต้นหลิว
ตัวน้อยๆสองคนนั่น
อั่น
ผู้หนึ่งตะการผู้หนึ่งม่วงสามสิบ
เด็กน้อยแม่หญิงหนูยังบ่ทันได้คุยนำไผอยู่ค่ะหนูเฒ่าแล้วก็อยู่ม่อๆแม่ๆเพราะเจ้าของ <chuckles>
คักเนาะ พี่น้อง อันนี้ส่วนมากสิอยู่มอๆแม่พี่น้องแต่คำล่างสองขึ้นมาเมื่อไหร่น่ะ
<chuckles> แม่นค่ะหนูอั่นมักอยู่ม่อๆแม่ๆอยู่อั่นจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ว่าอั่น
เออ
เวลานี้ก็ แนะนำน้องๆอยู่
แม่นต้องแนะนำเลยว่าลูกๆเต้าๆนี่ได้เพราะว่า แต่ยอมรับว่าเขาก็โอเคเนาะมันบอกเขาเก่งอีหลีปีเนี่ย
แม่นค่ะน้องเก่งทุกคนเลย ผู้หญิงอะเก่ง
เออแม่นบอก
ตั้งใจมากเลย อีหลี
แล้วผู้หญิงเยอะมากปีนี้บอก
ใช่ผู้หญิงเยอะมาก
หญิงแท้เยอะมาก บัดเนี่ยในฐานะเขาเป็นรุ่นพี่นะเว้าอีหลีเด้อไก่มันสิปิดคลิปแล้วนี่
เป็นชะนีเฒ่ากว่าหมู่
ก็เฒ่าอะไรก็เว้าตรงๆนั่นแหละก็เฒ่าแล้วแหละ บ่แม่นดอกหมายความว่าเขาประสบการณ์อะไรกับเขามีหยังแนะนำลูกๆเต้าๆเด็กๆน้อยๆบ่ที่เขาสิไปนำกันฤดูกาลนี่
ก็อยากให้น้องๆอยู่ด้วยกันจนปิดฤดูกาล
อันนั้นเนาะ
แต่ว่าความตั้งใจหนูว่าน่าจะอยู่จบอยู่นะ
บ่กล้าคาดเดา
แต่ว่า ก็มีน้องน้องบางคนที่ว่าซ้อมเมื่อยล่ะรู้สึกท้อแต่ว่าหนูก็ไม่อยากให้ท้อเพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วใช่บางคนซ้อมพอเปิดฤดูกาลไปประมาณ2-3งานก็ท้อแล้ว
แม่นตั้งใจเนาะ แม่น เออ แม่นอยู่
หนูก็บ่อยากให้คิดจั่งซั้นแหม
เห็นมาหลายส่วนมากตั้งใจเสียดายความตั้งใจเนาะ
แม่นเราซ้อมมาเมื่อยแหม
อุตส่าห์ฝึก บอกให้บอกสักนิดนะว่าปีนี้เป็นจังไดเต้นสุดยอดบ่อลังการบ่
อลังมากค่ะ
น่ะ
ถ้าเต้นนี่เลิศแล้วค่ะหนูจะบอก
มา บ่ได้อวยวงเจ้าของแน่นี่
หัวนี่พอ <chuckles> รอเปิดวงค่ะรอชมเปิดวง
นี่ เนาะพี่น้องฟังไว้ได้ออีหล่าลูกๆเต้าๆผู้ใดมาเบิ่งนั่นเอื้อยเพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่แม่หญิงนี่คือ
เรียกแม่เลยค่ะ
คิดว่าเฮ็ดงานให้มันสนุกเนาะแม่นบ่แล้วคิดว่าเป็นบ้านเจ้าของชั้นโรงเรียนเจ้าของแม่นบ่
ใช่ แม่นแม่นก็บอกว่าที่นี่มันคือโรงเรียนสอนเอ๊ยฝึกความอดทน
เออ เออแม่น
ไปอยู่บัดถ้าเราออกจากหม้องนี้ไปเราไปอยู่ไสแม่นเราไปอยู่ไสเราจะอยู่ได้เดะค่ะ
ทุกอย่างเนาะมีทุกอย่าง ทุกอย่าง ส่วน
เพราะว่าตรงนี้มีทุกอย่าง
แม่น
บ่มีอันไปเล่นนำทุ่งนาบ่มีฮ่มนอนเฮาจะเฮ็ดจั่งใดได้
ส้วมบ่มี
ส้วมบ่มีจั่งซี้เฮาสิแก้ปัญหาจั่งใดบัดถ้าเฮาไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานหรือว่าอยู่กรุงเทพ
ไฟบ่มี แม่น อืม
เราก็เลยว่าอุ๊ย เฮาเคยลำบากกว่านี้เป็นหยังเฮาสิอยู่ตรงจุดนั้นบ่ได้
แม่น แม่น
หนูมักหม้องนี้ล่ะ
สุดยอดอีหลีอันนี้
หนูว่าตรงนี้สบายสุดแล้วทำงานนะ
อ้ายเชื่ออยู่อ้ายเชื่ออยู่อ้ายเชื่ออยู่
เออซั้นข้อยบ่อยู่ต่ออีกแล้ว
เฮ้ยพูดดีว่ะ
เอาอีหลีตั่วเนาะ
เพิ่งเห็นโมเมนต์น้องมันเว้าตัวนี้ว่ะเว้าดีดีว่ะ อ้าวจังได๋ก็ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะตั้งใจเพราะ
ครับ
ว่าหญิงเก่งอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างก็บอกน้องๆน่ะคือว่าน่ะบอสที่บอกตลอดว่าเนาะคิดดีทำดีเนาะ
ใช่ใช่
สิ่งดีๆ สิตามมา
ใช่ FC ก็บอกหนูตลอดเด้
ว่า
ให้หญิงน่ะคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาแล้วมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอีหลีพี่
น่ะ เด็กๆจำไว้เด้อ แม่นพี่น้องขนาดเล่นแต่ TikTok ซื่อยังมี FC มาหาพี่น้อง มาถามไผบ่ถาม
FC ก็มาจากน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะ
แม่นถามว่าตุ้ยอันรู้จักอันน้องหญิงบ่หญิงแน่นอนว่าซะคือ TikTok กันนะว่าซะ
<laughs>
เออติดตามน้องหญิงได้ทางช่องไหนเนี่ยบอกนะ
มีเฟซบุ๊กแล้วก็ TikTok
นี่นะ เฟซบุ๊กชื่อ
หญิงลีสาวิตรีอุ้ยหนูยังไม่เปลี่ยนชื่อเลย
กระสร้างอันแล้วติ๊ก
เป็นอัน
ภาษาอังกฤษ
สาวิตรีชาวไทยค่ะ
ภาษาอังกฤษบอก
แมนจ้ะ
แล้ว TikTok มีบ่
TikTok ก็มีโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับพี่น้อง
จะหมดเวลาหรือยังพี่
ผู้ใดผู้มักเพิ่นนั่นผู้มักกันบางคนหูจักน้องหญิงนะครับพี่น้องกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ค่ะ
มาให้กำลังใจเพิ่นได้พี่น้อง
หาโทรศัพท์ไม่เจอ
บ่หลายนะครับสองเศร้า <laughs> เออเว้าหยอกซื่อ
ปีนี้หนูจะไม่กิน
อ่ะ ก็ไม่มีไม่ก็หนูไม่กินอยู่แล้วนี่ส่วนมาก
กระตั๋วค่ะ
เอาสู้ๆแล้วหญิงบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับน้องหญิงครับโอ้เพิ่นความคิดเพิ่นเลิศดีพี่น้อง
เอาอีหลี
บ่คิดว่าฝันว่าสิออกจากปากหญิงลี
อุ๊ย
บ่หยอกบ่หยอก
ไก่อีหลีค่ะ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิครับเนาะคลิปหน้าจะพรใหม่เดี๋ยวต่อไปสิพบกับไผพี่น้อง เดี๋ยวมาตัวที่ไทยคนเก่าคนแก่ไปเรื่อยๆพี่น้องคนที่อยู่มีอายุนานกันนี้กับนี่ครับพี่น้อง เอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ